สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ ตอนนี้กะแลงแล้วนะคะ เสียงพระครูตีระฆังทำวัตรแลงแล้ว คนกำแพงก็เลยพอดีมื้ออื่นสิมีธุระนิดหน่อยนะคะ ย้านบ่มีเวลาลงเลขลาวให้นะคะเนาะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ กะสิลงไว้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าของย่านาคีส่งมาชิบ คนกำแพงก็สิลงให้ เพราะว่าถ้าเหลือคลิปเดียวก็บ่มีปัญหานะคะ ถ้าลงรอบเดียวหลายๆคลิป คนกำแพงก็ย้านบ่มีเวลานะคะ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้ไปธุระอีกสักหน่อยนะคะเนาะ เพื่อบ่มีเวลามาลงให้ ก็สิลงให้พี่ๆได้เห็นตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐก่อนนะคะ กับของเซียนเลขวิ่งก่อนนะคะเนาะ กะมื้อนี้กะมาแล้วค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อนะคะ วันที่ 7 สิงหา พ.ศ. 2567 นะคะ พี่ๆเนาะ พ่อได้ส่งมาให้แล้วกะคนกำแพงก็สิลงให้เลยนะคะเนาะ ก็เป็นตัวเลขอย่างละหกหมายเลขเอง โอ้ น้อยดีจังเลย <laughs> แต่ของพ่อเข้าดีนะคะ ถึงสิน้อยก็มาค่ะ มาเลยละ บ่ต้องกลัวหรอก แต่เที่ยวที่แล้วนี่ก็หลุดไปนะคะ ลาวพัฒนาเซียนน้อยก็ไปทะโลอยู่ล่างพุ้นนะคะเนาะ เพิ่นก็สิจับให้คนกำแพงอยู่ค่ะ 11 อะ แต่คนกำแพงบ่เอามาลง <laughs> ของเพิ่นมีคู่เพิ่น 11 นะคะเนาะ เพราะคนกำแพงนี่บ่ค่อยอิหยังกับแนวทางล่างอะค่ะ ตำแหน่งล่างเนี่ยคนกำแพงบ่ชอบนะคะเนาะ คนกำแพงว่าเพิ่นเป็นตัวเลขแบบว่าตัวตามอะค่ะ บ่แม่นตัวหลัก กะถ้าแนวทางเพิ่นลงล่างยามใด คนกำแพงบ่ค่อยจับสักเทื่อค่ะ บ่ค่อยลงเอาจักเทื่อ ก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาลองเบิ่งกันนะคะ ลองเบิ่งว่าแนวทางของพ่อกับของเซียนเลขวิ่งนี่เพิ่นสิมาบ่นะคะเนาะ ลองมาเบิ่ง มีค่ะ มีแม่นๆที่สิเข้ามาในช่องลงให้พี่ๆได้เห็นมีอยู่นะคะเนาะ แต่เดี๋ยวคนกำแพงสิลองเรียบเรียงเบิ่งก่อนนะคะ ก็บ่อยากได้ที่ว่าเป็นแนวทางหลายๆตัวอิหยังแบบนั้นบ่เอานะคะเนาะ ก็ลงทุน บ่ชอบลงหลายๆแนวทางด้วยค่ะพี่ๆคะ เพราะว่าเราตัดสินใจยากนะคะ ถ้าลงหลายเจ้าอะ เจ้านั้นได้เลขนี้ เจ้านี้ได้แนวทางนั่น อิหยังประมาณเนี้ยค่ะ เฮ็ดให้เราตัดสินใจยากนะคะ เราก็ ลงน้อยๆ เจ้า แล้วก็น้อยๆ ตัวเลขก็ผิดก็ผิด ถูกก็ถูก อิหยังประมาณเนี้ยนะคะเนาะ แล้วก็ได้ลงทุนน้อยๆ จักหน่อยอิหยังเซี้ยนะคะเนาะ ก็เล่นกันเพลินๆ นะคะ เพราะว่าตัวเลขก็ได้มาจากการคำนวณนะคะ บ่ได้ได้มาจากอิหยังที่ว่าเป็นแม่นๆ อิหยังพี่เจ้าเข้าทรงอิหยังซั้นก็บ่ได้ไปหานะคะเนาะ คนกำแพงบ่มีเวลาไปหรอกค่ะ เพราะว่างานเยอะนะคะเนาะ ก็นี่ก็รับผ้าไหมรับงานไว้ตั้งแปดชุดนะคะเนาะ ตอนนี้ก็สิพยายามเอาเวลาไปเฮ็ดงานนะคะเนาะ เพราะว่าคนกำแพงบ่ได้มีเวลาสิไปนู่นไปนี่เหมือนคนอื่นนะคะ เพราะงานเยอะ งานหลาย ถ้าส่งมาให้คนกำแพงลงให้แบบนี้ คนกำแพงลงได้อยู่นะคะเนาะ เพิ่นก็มีน้องๆ ก็บอกว่าให้ลงเบอร์โทรแหน่ เผื่อมีเซียนที่ว่าเพิ่นแม่นๆ อิหยังแบบเนี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเฮาก็ลง ค่อยว่ากันทีหลังนะคะ ไอ้เบอร์โทรนะคะเนาะ คนกำแพงบ่ค่อยอยากลงนะคะ ถ้าลงแล้วก็มีพี่ๆ เพิ่นโทรมาส่งหวยส่งหยังอะ สิเฮ็ดให้เฮายุ่ง สิบ่มีเวลาเฮ็ดงานนะคะ มาค่ะ มาเบิ่งเลขลาวพัฒนาของพ่อกันนะคะ มื้อนี้เนาะ แล้วก็กับเซียนน้อยเลขวิ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวว่ากันที่ของพ่อเสริฐก่อนนะคะเนาะ ของพ่อเสริฐก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคนกำแพงสิลงรัฐบาลไทยของพ่อให้เบิ่งนะคะ นี่ก็ของพ่อเสริฐนะคะเนาะ ของพ่อเสริฐก็แนวทางลาวพัฒนานะคะ พ่อเสริฐนะคะ วันที่ 7 สิงหา พ.ศ. 2567 นะคะ เด่น 6 ค่ะ พี่ๆ ค่ะ เด่น 6 รอง 5 นะคะ กัน 9 รูด 9 นะคะเนาะ สองตัวบนก็มี 62 ค่ะ 63 66 69 19 21 นะคะ ล่าง 34 14 55 15 67 และ 16 นะคะเนาะ สามตัวค่ะ สามตัว 369 536 ค่ะ 621 นะคะเนาะ 366 531 539 และ 155 ค่ะ พี่ๆ ค่ะ นี่เป็นของพ่อเสริฐนะคะเนาะ ค่ะ พี่ๆ แคปหน้าจอแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเฮามาพบกับเซียนเลขวิ่งกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเซียนเลขวิ่งนะคะ เพิ่นบ่จับสามตัวให้นะคะ เพิ่นจับให้แค่สองตัวนะคะ อันนี้บ่แม่นของเซียนน้อยเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นเซียนเลขวิ่ง เป็นเซียนเลขวิ่งต่างหากนะคะเนาะ ก็วิ่ง 3 กับ 7 นะคะ พี่ๆ นะ 33 30 86 นะคะ 84 85 45 41 47 52 และ 82 นะคะ อันนี้เซียนเลขวิ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวเซียนน้อยน่าสิเป็นมื้ออื่นนะคะเนาะ อาจสิลงพร้อมกับของย่านาคีนะคะ ของเซียนน้อยนะคะเนาะ อันนี้เพิ่นเป็นเซียนเลขวิ่ง เพิ่นก็เฮ็ดเก่งค่ะ คนเนี่ย แต่ว่าบ่เคยถามเพิ่นจักเทื่อดอกค่ะ เพิ่นบ่มีสามตัวค่ะ เจ้านี้บ่มีสามตัว เพิ่นสิเฮ็ดสไตล์เดียวกัน แต่ของเพิ่นสามตัวบ่มีนะคะเนาะ มีแค่นี้ค่ะ มีแค่สองตัว กะพี่ๆ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน คือพี่ๆ เพิ่นว่าล่ะ กะแม่นความเพิ่นอยู่ค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน คันเฮาบ่ชอบเฮาก็บ่ต้องลงทุนนะคะ กะเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ ลองซ้อมเบิ่งก่อนก็ได้นะคะเนาะ ขอให้พี่ๆ มีโชคปังๆ นะคะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นถ้ามีของย่ากับของเซียนน้อยมา คนกำแพงสิลงให้นะคะเนาะ กะของเพิ่นกะคันบ่ขึ้นบนกะลงล่าง บ่ลงล่างกะขึ้นบนอยู่หั่นนะคะ ของเซียนน้อยอะ ช่วงนี้บ่รู้ว่าเป็นอิหยังนะคะ เลขคอยแต่สิหลุดอยู่เรื่อยนะคะเนาะ เพิ่นสิเป็นบางช่วงค่ะ พอได้เข้าก็เข้ายาว เจ็ดงวดแปดงวดเพิ่นก็เข้าค่ะ ของเพิ่นเป็นเลขวิ่งค่ะ เพิ่นบ่ได้เป็นจับหลายหางอิหยังแบบนั้นนะคะ เพิ่นชอบวิ่งเอา <laughs> ก็ขอบคุณพ่อเสริฐนะคะเนาะ กับเซียนเลขวิ่งนะคะเนาะ เพิ่นจับสองตัวมาให้ คนกำแพงกะลงให้พี่ๆ ได้เห็นนะคะนะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สำหรับยอดไลค์ยอดแชร์นะคะเนาะ ให้พี่ๆ มีโชคปังๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ